เมื่อวันศุกร์ที่ 28 มีนาคม 2568 กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สำนักงานพัฒนาภาค 5 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลร่วมกิจกรรม มหกรรมโคเนื้อแห่งชาติครั้งที่ 22 โดยมีนายชำนาญ ชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธาน พร้อมทั้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าส่วนราชการ และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมอย่างคับคั่ง งานนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงโคเนื้อ โดยมีการนำเสนอผลงานของกลุ่มเกษตรกร การแสดงสัตว์พันธุ์ดีจากกรมปศุสัตว์ พร้อมทั้งแสดงนวัตกรรมด้านปศุสัตว์ และการแปรรูปผลิตภัณฑ์ปศุสัตว์ต่างๆ งานนี้ยังเป็นโอกาสให้เกษตรกรได้เรียนรู้ และนำความรู้กลับไปพัฒนาการเลี้ยงโคเนื้อเป็นอาชีพหลัก พร้อมทั้งมีโอกาสได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สำหรับโคเนื้อที่มีลักษณะดีที่สุดในงาน นอกจากนี้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 ยังได้ลงพื้นที่ช่วยเหลือเกษตรกรในโครงการผสมเทียมโค โดยให้บริการผสมเทียมโคจำนวน 7 ตัว ตรวจครรภ์ 3 ตัว ติดตามลูกโคเกิด 6 ตัว ครอบคลุมพื้นที่ในหลายตำบลของจังหวัดสุรินทร์ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับการเลี้ยงโคเนื้อในพื้นที่ กิจกรรมดังกล่าว เป็นการสร้างโอกาสให้เกษตรกรมีความรู้ และสามารถพัฒนาการเลี้ยงโคเนื้อให้มีประสิทธิภาพ สร้างรายได้และส่งเสริมเศรษฐกิจของจังหวัดสุรินทร์อย่างยั่งยืน ขอบคุณภาพและข่าว จากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54 สิบโทวิชาญ แสงสี เรียบเรียงข่าว จ่าสิบเอกสมสกุล เภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงานจากกองบังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 54
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ นปค 54 ที่มาผสมเทียมให้ครับ
ขอบคุณหน่วย นปค 54 ผสมเทียมให้ครับ
ครับ ต้องขอขอบคุณครับ หน่วย นปค 54 ที่ส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลเรื่องของการผสมเทียมในครั้งนี้ ต้องขอขอบคุณอย่างมากเลยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณเจ้าหน้าที่ นปค 54 นะคะ ที่มาผสมเทียมวัวให้ยาย ขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณท่านหน่วย นปค 54 ที่มาผสมเทียมวัวให้กับผมวันนี้ ขอบคุณมากครับ